สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน แม่เกียงมาทำคลิปน้องข้าวสวยกับน้องข้าวใหม่ให้ดูนะคะ เวลาน้องๆกินข้าวจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ แม่เกียงทำแบบนี้ทุกวันนะคะ มือหนึ่งอุ้มข้าวสวยเพราะข้าวสวยเนี่ยนี่คืออาหารพิเศษ อาหารพิเศษนี่คือ อาหารเปียกผสมอาหารเม็ดนะคะ ข้าวสวยเนี่ยเขาจะกินเองไม่ได้นะคะ เขาจะยืนกินเองนั่งกินเองไม่ได้เพราะเขาจะหัว แบบเหมือนสับเหมือนไก่อะนะคะป๊อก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 แบบนี้นะคะ เหมือนไก่ ถ้าเขากินเองเนี่ยเขาจะหงายหลังหงายท้องตลอดเลยนะคะ ต้องอุ้มนะคะ ต้องอุ้ม นอกจากว่า เวลาเขากินอาหารเม็ดทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้มือเกาะนะคะข้าวสวย ใช้มือเกาะแล้วก็เขาจะกินเองได้นะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารผสมเนี่ยอาหารพิเศษเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนี้ทุกวันนะคะทำอย่างนี้ทุกวัน ส่วนอีกมือนึงก็จับข้าวใหม่นะคะ จับข้าวใหม่ โชคดีที่วันนี้ข้าวใหม่เขาได้ท่าดีนะคะ เขานั่งได้ท่าดี ถ้าเขานั่งได้ท่าไม่ดีเนี่ยข้าวใหม่เนี่ยเวลาเขายกหัวขึ้นแบบเนี้ยเขาจะหงายหลังทุกครั้งเลยนะคะหงายหลัง หัวทิ่มหัวตำเหมือนกันค่ะพลิกไปพลิกคว่ำพลิกหงายเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่โชคดีที่ข้าวใหม่เนี่ย เขาได้ท่าดี ได้ท่าดีเขาก็เลยก็ง่ายกับแม่หน่อยนะคะ ถ้าได้ท่าไม่ดีก็ไม่ง่ายนะคะ คือแบบ ต้องคอยจับข้าวสวยแล้วก็ต้องคอย ไปจับข้าวใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้าเวลา ท่าไม่ดีเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าข้าวสวยเขาจะโวยวายโวยวายถ้าแม่เอื้อมมือไปจับน้องบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยจะโวยวายนะคะ เพราะอะไรแม่ถึงได้กินพร้อมๆกัน เพราะความที่เขาหิว เขาหิวอะนะคะเขาหิวข้าวสวยเขาหิวข้าวใหม่ก็หิวก็คืออยากจะกินพร้อมๆกันเวลาให้คนนึงกินคนนึงมองเงี้ยแม่แกงก็เลยต้องทำทีเดียวให้เสร็จเลยดีกว่าให้กินพร้อมๆกันนะคะ ให้กินทีเดียวให้เสร็จไปเลยนะคะแต่บางทีก็มีให้ข้าวใหม่กินอีกที่หนึ่งนะคะถ้าข้าวใหม่เขาได้ท่าดีเขากินเขาเองได้นะคะไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะถ้าเขาได้ท่าดีแต่บางครั้งเนี่ย ท่าไม่ดีก็พลิกคว่ำพลิกหงายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งดูวิ่งไปวิ่งมาเงี้ยค่ะก็เลยเอางี้ดีกว่า ทำอยู่พร้อมกันเลยดีกว่าก็คอยดูแลไปด้วยพร้อมๆกันก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะมือนึงจับข้าวสวยมือนึงจับข้าวใหม่ก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าข้าวใหม่เขาได้ท่าดีเนี่ยก็ได้มาจับข้าวสวยนะคะ เพราะว่าข้าวสวยเนี่ยค่อนข้างจะประคองยากเขาจะล้มอยู่ตลอดเวลาเราต้องใช้แรงมือเนี่ยอุ้มเขาให้ดีนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาเขากินแบบนี้เขาใช้แรงนะคะใช้แรง ทำให้เขาจะต้องล้มอยู่บ่อยๆ ต้องใช้พลังมือจับเขาให้ดีนะคะจับเขาให้ดีไม่งั้นข้าวสวยเขาจะล้มนะคะ เด็กๆกินข้าวกันอร่อยเลยนะคะ เขาชอบกินนะคะกินข้าวเก่งนะคะ แม่ทำกับพวกเขาแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ ก็มี FC บางท่านอยากจะเห็นว่าแม่เกียงเอาข้าวสวยข้าวใหม่กินข้าวยังไงแบบไหนนะคะแม่เกียงก็เลยทำคลิปให้ดูนะคะว่าทำแบบนี้ตลอดเลยนะคะ แต่บางทีก็มีแยกกินนะคะ แยกกินกัน ก็บางทีก็ให้ข้าวใหม่กินก่อนข้าวสวยกินทีหลังนะคะถึงต้องเป็นแบบนั้น เพราะว่าข้าวใหม่เนี่ยเขาจะ หิว หิวแล้วก็จะมาขอกินก่อนนะคะ พอข้าวสวยได้ยินข้าวใหม่กินข้าวเนี่ยข้าวสวยก็เดินมานะคะ ก็ร้องอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะที่ทำให้แม่ต้องมานั่งให้กินพร้อมๆกันแบบนี้นะคะ เหตุผลคืออย่างนี้นะคะ เพราะว่าอีกคนนึงกินคนนึงก็อยากจะกินตามนะคะ พอกินข้าวเสร็จเนี่ยก็ต้องกินน้ำนะคะ ส่วนข้าวใหม่เนี่ยโชคดีมากที่เขาได้ท่าดีนะคะ อยู่ท่าดีตลอดเลยนะคะ ไม่ล้มแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กินข้าวเสร็จก็ต้องพาข้าวสวยกินน้ำแบบนี้ทุกวันนะคะข้าวสวยนี่เขาจะกินน้ำพร้อมทุกวันนะคะ เขาจะเดินไปหาน้ำตลอดเลย เวลากินข้าวเสร็จเนี่ยก็จะมองหันมองทางน้ำเลยนะคะ แบบนี้ตลอด จริงๆแล้วคุณหมอเคยบอกไว้ว่า แมวอ่ะกินข้าวเสร็จอ่ะต้องรออีกสักพักหนึ่งค่อยเขากินน้ำตอนที่สมัยแม่เลี้ยงทาโร่นะคะ คุณหมอจะบอกแบบนั้น อีกสักพักหนึ่งค่อยเอาให้เขากินน้ำอย่างเงี้ยเอาน้ำกับอาหารเนี่ยวางให้ห่างกันประมาณเนี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยข้าวสวยเนี่ยเขาเป็นแบบนี้มาตลอดไงกินข้าวเสร็จเขาต้องไปกินน้ำนะคะเขาต้องแบบนี้ตลอด ก็ต้องอุ้มกินน้ำกันแบบนี้ค่ะ อุ้มแบบนี้เลยนะคะ ถ้าบางทีข้าวใหม่ล้มเนี่ยก็ต้องปล่อยข้าวใหม่ล้มไปเพราะว่าปล่อยข้าวสวยไม่ได้ ถ้าเลิกให้ข้าวสวยกินน้ำเนี่ยข้าวสวยก็จะโวยวายแล้วก็จะไม่กินอีกเลยอย่าเป็นแบบนั้นนะคะ ต้องนั่งเฝ้าข้าวสวยกินน้ำอุ้มข้าวสวยกินน้ำจนข้าวสวยกินเสร็จนะคะข้าวสวยจะกินน้ำเนี่ยนานมากเลยนะคะ เนี่ยข้าวใหม่เขากินข้าวเก่งนะคะข้าวใหม่กินข้าวเก่งข้าวสวยก็กินข้าวเก่งนะคะ ชามใหญ่นะคะ ชามใหญ่กินหมดเลยนะคะข้าวใหม่ เขากินข้าวเก่งมาก เช้ามาเนี่ยเขาจะรอแม่เลยนะคะ รอที่หน้าประตู พอแม่ทำให้ข้าวใหม่ข้าวสวยก็มาได้ยินได้กลิ่นอาหารข้าวสวยก็มารออีกเงี้ยค่ะก็เลยต้องให้กินพร้อมๆกันนะคะ ช่วงเวลาเอาข้าวสวยกินน้ำเนี่ยก็จะมีน้องๆเพื่อนๆมาขอความรักจากแม่ให้แม่ลูบหัว ก็มีส้มๆมี แม่ไฟ เนี่ยค่ะ ก็มาหาแม่นะคะเนี่ยส้มๆก็จะเดินวนเวียนอยู่ใกล้แม่นะคะ อ้อนแม่ นะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ลูกๆเขาก็มีแต่แม่เนาะมีแต่แม่ที่อยู่กับเขาเขาก็เลย รักแม่มากอะนะคะ พวกเขามีแม่ คือที่พึ่งของพวกเขาอะนะคะ ข้าวตังเนี่ยเดิน เด็กๆจะเดินสวนไปสวนมา เนี่ยค่ะ ส่วนข้าวใหม่ไม่สนใจใครกินอย่างเดียว กินอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยส้มๆก็จะมาใกล้ๆตลอดเลยนะคะ บางทีลูบหัวก็ไม่ค่อยอยากให้ลูบหรอก <laughs> ลูบหัวก็ไม่ค่อยอยากให้ลูบ ข้าวใหม่นี่อร่อยอยู่คนเดียวเลย เนี่ยค่ะ วิถีชีวิตของแม่แต่ละวันที่ต้องดูแลเด็กที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ที่จะดูแลเด็กที่เขา ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่พออยู่กับพวกเขาไปนานๆเราก็รู้วิธีทำกับพวกเขานะคะ ที่จะทำยังไงที่มันจะง่ายขึ้น แล้วก็ให้รวดเร็วได้ไวขึ้นนะคะ ถ้าทำทีละคนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราช้าขึ้นนะคะ ก็เลยต้องให้กินพร้อมๆกันนะคะ แม่เกียงขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆความรักความเมตตานะคะแม่เกียงกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ